ไปซื้อเจ้าแล้วตัวนึง
เอ็กซ์ แอล
ให้กดหนึ่งตัว
นี่
จะได้ยังมากเลย
ไม่ต้องรอเสียง
ไม้กันครับไม้พยุงแก๊สไม้พยุงครับได้ระวังเดี๋ยวไปแก๊สไม้พยุงเลย
ใส่อีกตัวค่ะ
อาจารย์มาแล้ว เมื่อวานเราไม่น่าซื้อกันก่อนเลย
อะไร ใส่ได้เยอะจังเลยอ่ะ
จด
จดแล้วก็จดลงแล้ว
บอกเลย
แล้วแล้วพ่อหมดจุ๋มได้ยัง
สีเหลืองตัวนึง
พี่เป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาหมดจุ๋มกี่ตัวสองตัวเหรอ
ไม่เซ็นเซ็นมา
มวนมวนพี่น้องมวนมวนครูเอยังไม่มีใครยังไม่ได้เลยนะ
เซ็นเซ็น อันนี้ของพ่อนี่ซื้อให้นะในสองตัว
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเห็นปะ
เซ็นมาเนี่ยเป็นสามตัวเลย
เหมาเหมาเสื้อแล้ว
กดสองตัวแล้วเหรอ
ครับกดสองตัวป่ะ
มีคนบอก
ยังไม่เอายังไม่กดสองตัวป่ะครับ
สองตัวนี้โอนหรือยัง
เพราะวันนี้จะใส่สีเหลืองเลยเนี่ยวันนี้
กดได้สองตัวแล้วกดได้สองตัวแล้ว
ไอ้รวดบอกกดมันมันมันใส่กลุ่มอีหลี
แล้วพ่อกดใส่แบบ
ใส่กลุ่มมาก
เอาคนเดียวพอ
เขากล้องน้ำเงิน
เสื้อการใช้แต่ใส่
ถ้าได้ก็
ใช่
ก็ได้แล้วป่ะ
ขอบคุณเสื้อจาก
ขอบพระคุณเสื้อจาก แม่แม่นะครับ
เด็กกำลังเซ็น
ได้แล้วค่ะเอาสีเหลืองกุละโตจ้า รู้ได้เอาสายชาร์จมาแล้ว
สามตัวเลย
จะปีใหม่เด้อจ้า
เสื้อจะหมดแล้วนะครับมารีบเหมาเร็ว
อันอันเพีย
โอ้
มามีแต่ใส่เหลือง
เขาต้องขายใช่แบบเขาขายกันอยู่ในไรนี่ก็พอแล้ว
เป็นในตู้
วันนี้สีเหลืองขายดีมาก
อันนี้อันนี้คือ
แล้วก็ชื่อผู้ที่จะ
ให้อังกฤษ อังกฤษ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งให้อังกฤษให้พ่อต้นกับครูเอ คนละหนึ่งตัว เวลากันครูเอมาแล้วแม่
ครับ
ของครูเอของของครูเอไซส์พิเศษ
จะใคร
ของครูเอ เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่
เพราะผมมันซีซีหมด
เอ็กซ์ แอล สีเหลือง อ่า
สีตัวสีเป็นนั่นอยู่
อ๋อถ้าสอง เอ็กซ์ แอล สี่ศูนย์ศูนย์ไม่เอาสอง X ไหม เอาสอง X สาม X สาม X ก็สี่ร้อยนะครับสาม X สี่ร้อยนะครับ แต่โอนแล้วโอนแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะเมตตาซื้อให้หมวดจุ๋มสักตัวหนึ่ง
ใจกันทั้งหมดเกิดวันแรก
อะไรนะ
ผู้ใดเอาไปแล้วกระติกกว่าเรื่องหนู
บอแล้วจดไว้
จดไว้เดี๋ยว
เอ้ยแบนเหลือแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ยังว่าจตุพลข่อยบอกแล้วไปแล้วพระเจ้าก็ได้ เออแล้วบ่อยข่อย กดบอกแน่ก็แล้วกดบอก
เออดูเห็นแล้วค่ะอันพี่มีคนอีก
เอาไปสิเงียบเงียบกันนี่
บอกให้ไปยัง
อ่านว่า
เกี่ยวเลย
เข็มอะไรนะเข็มพรเข็มพร
เออพี่เข้มพรเห็นแล้วค่ะไม่ต้องบอกซ้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
กินไม่สวงเลยชื่อไม่เหมือนนะ เสียงเป็นยังไง
มันเหมือนไง
กินมา
อากาศมันหนาวเลยก็ห้อน เอาอีกลูกเร็วอีกสิบตัวสุดท้าย
ขอบคุณน้องนะครับผู้ช่วยอยู่
พ่อพ่อแม่แม่มากนะไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เหลือเหลือสิบตัวสุดท้ายจะหมดแล้ว กดได้กี่ตัวแล้วนี่
โอ้ยคุยใส่พอดี
เอฟ ซี อังกฤษที่ซื้อให้น้องเปากับ
สาม X
อ๋อขอบคุณครับ เอฟ ซี
สาม X
ครับ
พอดีเลยนะ หนูจดของตัวเอง
แม่สีเขียวคิดมากแม่
ได้อยู่ค่ะอ๋อแม่จะเอาสีไหนคะ แล้วมันมีไหม
มันมีหอดหง
สวยแล้วแม่
แต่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 นั้น
กดใส่แอลก็พอ
เปาอันนี้สาม
โอ้ยคุยพอแล้วสาม
ก็จะเอาสี
อุ้ยสามก็สวย
สามพอดี
บอกคุยแล้วมาใส่รวมรวม
อ๋อ
แล้วสีก็ราคาเดียวกัน
อันเบอร์อะไรอ่ะใช้อะไรที่เอาไปอ่ะ
อีนี่ใส่ เอ็กซ์ แอลก็พอ
ก็ปลาหมดแล้วใส่เบอร์ S ต้องใส่เด็ก
โอ้ย
เอาหมดเลยแล้วใส่เสียเบอร์ S ครับพุ่ง
โซ่ที่โพอ่ะ
ใส่ขึ้นทั้งเวทีแบบนี้
ตรงกระโหลดดักเสียกระโหลดแต่ที่โพเตี๋ยโอ้ยบาหวาบแล้วหัก
โรงเรียนมาใส่อาคารโรงเรียน พี่กับพี่ก้อนกันเนาะ
เป๊ะเวอร์เลยนะ
ใส่ถุงวะ
อาบน้ำห้องน้ำโรงเรียนกันเลย
มองน้อยกันมองน้อยกันหลายมันบรรลุ
แต่ต้องสีขาวนะ
แม่นครับกูสามเนาะ
อาจจะว่าตัวนี้
อาบโรงเรียน
ขาวข้างบน
มันอยู่ไกลหมองเนาะ
องค์เองอันนี้เสื้อครูเสื้อที่หน่อยต้องสีขาวขาว
โอ้ยได้นะ
เอฟ ซีจากอังกฤษ
ว้า
อะไรนะลูก
จะได้เมีย เขาได้อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอก
ก็อีพีมันเอาของครูไปหมดไง
น้องเอมมี่คือว่าเอาไปเอาสายมาเลยอ๋อยิงสายตาเขาบอกแบ่งผู้ใดให้น้อง
อันนี้มันเป็นน้องเป็นไอโฟน
บ่แม่น
ครูเอจะมีแฟนวันไหนพนะ
เอียงหัน
แม่
เออ
โอ๊ย
อ่าเลิศ
แม่ห้ามใส่แล้วก็ห้ามซักนะเอาเหรียญไปดู
ใส่ถุงซี่
นี่
อืมไปซื้อรุ่นวัวฮะ
แล้วแต่ค่ะ
บ่ซื้ออยู่หน้างานบ่รุ่นงัวอันนี้รุ่นหาทอง
แม่แม่จากอังกฤษใช่ไหมเปา
จ้า
ค่ะ
เอฟ ซี จากอังกฤษ
ให้น้องน้ำโชกับน้องอันอัน
ของล่า
ร้อยกี่
ของล่าครับ
ของอันของทีมอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ
เออนั่นแหละ
เล็กสุดใช่ไหมคะเล็กสุด
ของแฟนผมไม่มี
แต่ยุติวางอะไรอีก
มึง
มีเป็นกำลังใจให้เอมมี่
ครับ
อันนี้ดูมันพับสิ
เอาสีไหน
คนของบ้าน
ปรากฏไก่เห็นเลยปรากฏไก่เห็นปะนี่มันมีทีอยู่
บัตรบัตรบัตรแข็งสองกระสอบยังอยู่นะครับ
ขนาดพี่เบียร์มาท่านยางมาเดี๋ยวหันนี่
นั่นแหละขนาดปรากฏไก่เห็นในไล่สดกันนี่เลย
ซื้อบัตรสลัดจ้ะ
เออเออซื้อบัตร
บัตรร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ก่อนร้อยบาท
อันนี้นักร้องเสียงเหมือบแล้วค่ะ
ลุ้นงัวด้วยนะสองตัวงัวแม่
อันนี้บัตรบัตรบัตรนี้ห้าพันสามรางวัลแล้วก็มี
รุ่นห้าพัน
ได้ได้ได้ก็ได้ได้แล้ว
ถ้าบัตรหน้างานลุ้นวัวสองตัว ลุ้นห้าพันสามรางวัล
บัตรบัตรตั้งเดือนหลายได้ครับพี่น้องมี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 
ผมบอกไม่ได้ผมไม่ใช่เจ้าของช่อง
มี มีใครซื้อบัตรบ่ครับ บัตรละร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
แม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่
บัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบ
น้องนำโชคอ๋อน้องนำโชคใส่ได้อยู่
พี่น้องชักไล่สดเด้อครับพี่น้องครับ
แต่ได้ทำโชคตัวใหญ่แล้ว
ทางนะอังปออังน้ำยัง
ตอบยังไม่อายเลยนะยังยังไม่อาบสักแกงค่ะ
สักคน
สักคน
สักคนตรงเนี้ยสักคน
อ่อนวอนแล้วแม่
สักคนไม่ใช่ไทยหมอลำนะ
อ๋อ
ไม่ใช่หมอลำนะ
แยกต่าง
ไทยเสียคือกันละ
แก้มมาได้น้องแก้มสี
นี่มีดูบ้าน
พี่แก้ม
แก้ม
เอาไปแล้วเอาไปแก้มไปแล้ว
นี่เด็กโอ้
สีชมพูบออันอัน
นี่รูปบัตรเรื่องอะไร
นี่รูปมีอยู่
มาแล้วจะเอาไปให้เราอยู่เต็ม
สีเหลืองวันจันทร์นะคะสีเหลืองวันจันทร์
มาสร้างค่ะ
เพราะว่าเกิดวันจันทร์ไง
เนี่ย
คุยเมื่อไหร่จะมีแฟน
มือวัวมันตื่นไหมไหมมันจะเล่นมือไปซื้อเราลูกเดี๋ยวหมดแล้วเขาก็เสียงไม่เข้าแล้วนอนตื่นได้ยังไม่เศร้าที่กับมือเพื่อกัน
เอาบรรยากาศขายเสือนะครับผมเวลากันนางเส้นเสือ
อันนี้ของพี่ต้น
ครับฝากกินนี้กินนี้นะครับผมสวัสดีครับ
มานะครับตอนนี้โซนเซนสดๆ